เราอยากให้ดูเวลา เที่ยงคืน
เที่ยงคืนสิบสอง
ไม่หวั่น
ไม่หวั่น
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อันนี้เรามากินร้านอะไรกันคะเพื่อนค่ะ
ข้าวต้มบัวลอยค่ะ
บัวข้าวต้มบัวลอย
ข้าวต้มบัวลอย
ทาครีมก่อนนอนก่อนนะคะ
กินก่อน
อืมใช่ค่ะนะ
มีขำโบ๊ะ
<laughs> จะเป็นร้านอยู่ตรง
มาก
บัวทองค่ะ ตรงนี้คือบางบัวทอง
บางบัวทอง
วัด
เป็นร้านที่แบบว่าเปิดมายาวนาน
ให้ดูบรรยากาศ
กว่าสามสิบปี
อ่ะมึง
ก็จะเป็นร้านข้าวต้มนะคะทุกคน
อยากกินยำอ่ะ
ราคาแบบ
เอาดิยำอะไรอ่ะ
นี่คือเมนู
ราคาน่ารักมาก
ยำปลาสลิด
หรือแกงส้ม
อืม
อุ้ยพูดถึงก็
ต้ม
ไวไหม
มาปั๊บเลยอ่ะ
จ้า
ขอบคุณครับ
แกงส้มนะ ใครเคยมากินร้านบัวลอยนะคะแบบ น่ากินมากแต่ละอย่าง
อืมอันนี้น่ากิน
ชอบตรงกับข้าวเขามาแบบไม่เยอะอ่ะ แล้วมันก็ราคาแบบ สมฐานะหมูสะเต๊ะนะจ๊ะ
อ
มากันสุกด้วยกัน
ืม
อ
อื
ื
ม
ม
อร่อยมาก
ร้านเขาจ้างมารีวิวเปล่าวะ
มึงปลอมอ่ะ
อืม ป้อมอะไรเรื่องจริงอร่อย
อืมแต่อร่อยจริง
เออ
เออแต่หมูสะเต๊ะที่นี่คืออร่อย
หมูนุ่มมาก อร่อยจริง
อร่อยเด็ด
ปลาสอบ ตามด้วย
นี่ขาหมูพะโล้
อันนี้อันนี้ไส้เหรอ
ใช่เขากูสั่งรวมทุกอย่าง
นี่จ้าแล้วน้ำจิ้มคำโตๆจ้าเริ่ม
ไปจ้า
อื
อืม
ม
อืม อร่อย
ได้เลย
อร่อยอ่ะ
อืม
อืม
ข้นๆเลย
ว้าว
แบบนี้เลยอ่ะที่ที่นี่
กินคู่กับข้าวสวยร้อน
เราอยากให้ดูเวลา เที่ยงคืน
เที่ยงคืนสิบสอง
ๆไม่หวั่น
ไม่หวั่น อืม
อืม
อืม เป็นไงเป็นไง
เข้มข้น
เข้ากันมาก อ่า
อืมดูตัวกุ้งใหญ่ไหม่
นี ตัวใหญ่มากไหนเดี๋ยวราดน้ำจิ้มก่อนนะ เชียด อืม น้ำจิ้มคือใช่
ใช่อะไร
อร่อยมาก
อืม ยำ
มะนาวคือมะนาว
มา เดี๋ยวยำจัดเอง
อืม
ขอใช้ ขอไม่ใช้ช้อนกลางนะ ยำวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นรวมมิตรเหรอ
ยำวุ้นเส้นรวมมิตรทะเล
ใช่
อืม
อืม
เป็นไง รสชาติ อืม
อร่อย เรียบร้อย ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อิ่มมาก อร่อยไหม <laughs>
นี่ครับ
ค่าเสียหายค่ะ พี่ๆค่ะ สามร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้ารวม เอ่อหมูเต๊ะ
หมูเต๊ะ
หมูเต๊ะจะ หมูสะเต๊ะจะหนึ่งร้อยบาท มื้อนี้หมดไป สี่ร้อยยี่สิบ
บาท
<laughs>